สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันว่าดวงในอาทิตย์หน้าของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ โดยไพ่จะแบ่งออกเป็นกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่นะคะ ค่ะ ผึ้งก็เลือกแล้วนะคะ เรามาฟังคำทำนายกันในแต่ละกองค่ะ ในส่วนของกองที่หนึ่งในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณเพิ่งมองว่าชีวิตช่วงนี้อาจจะยังนิ่งๆนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำคัญมาก หรือบางครั้งอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าได้เท่าเดิมอยู่กับที่นะคะ ไม่มีอะไร แต่เพิ่งมองว่าสักวันนะคะ ไอสิ่งที่เราเรียนรู้สิ่งที่เราได้จากสิ่งที่เราทำอยู่อะค่ะ มันจะทำให้การเงินของคุณมีโอกาสเติบโตหรือมีช่องทางได้นะคะ ขอแค่คุณพยายามต่อไปเนาะค่ะ ในเรื่องของการงานการงานนะคะ จะมีโอกาสเรียนรู้หรือมีโอกาสลู่ทางมีหนทางใหม่ๆในเรื่องของการดำเนินชีวิตได้นะคะ ก็มองว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ คือบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเงินมันอาจจะได้ไม่เยอะ แต่บางทีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันก็อาจจะแบบว่าทำให้คุณเห็นหนทางก็ได้นะในการเติบโต ในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ เรียกว่าอยู่กันอย่างเพื่อนฝูงก็ได้นะ อยู่กันอย่างมีความสุขหรือการตกลงอะไรบางอย่างกันชัดเจนมากขึ้นค่ะ ส่วนของท่านที่ยังโสดนะคะ ก็มองว่าเอ่ออาจจะเริ่มจากเพื่อนก่อนก็ได้นะคะ รวมถึงอาจจะต้องมีการเข้าสังคมพบปะเพื่อนฝูงเนี่ย แล้วอาจจะแบบค่อยๆคุยกันนะคะไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่าอาจจะเป็นช่วงของการปักหลัก ช่วงของการเริ่มต้น ช่วงของการทำอะไรลงหลักปักฐานใหม่ๆก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ อันนี้คือในส่วนของกองที่หนึ่งนะคะ เรามาดูต่อในส่วนของกองที่สองค่ะกองที่สองนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินนะคะ เพิ่งมองว่าก็คุณมีผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูก็ได้ คอยให้ความช่วยเหลือนะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของการที่ว่าอาจจะแบบได้รับโอกาสจากลูกค้าเก่าๆอะไรต่างๆก็ได้หมดนะคะ หรืออาจจะขายเกี่ยวกับพวกของขวัญของฝาก พวกดอกไม้อะไรพวกนี้ได้นะคะ ของกินอะไรต่างๆก็ได้ทำให้ได้เงิน ในเรื่องของการงานนะคะ การงานก็เรียกว่าช่วงนี้งานอาจจะเยอะนะคะ งานเข้า มีงานเข้ามาหลายทาง แต่ก็คือมีลู่ทางมีหนทางในการจัดการงานได้นะคะ ในเรื่องของความรัก ความรักสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ เขามองว่ามันอยู่ที่ตัวคุณเองว่าจะให้ความรักเป็นไปในทิศทางแบบไหน หรืออยากจะให้ดำเนินแบบไหนนะคะ คือบางครั้งอะค่ะ คนเราเนี่ยเมื่อนิสัยต่างกันเนาะ การใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตพฤติกรรมอะไรต่างๆ มันต้องปรับตัวค่ะ มันอยู่ที่ว่าคุณทำได้ไหม เขาทำได้ไหมต่างๆนะคะ ถ้าพร้อมใจกันมันก็จะสามารถที่จะไปด้วยกันได้ ส่วนท่านที่ยังโสดนะคะ มองว่ามันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณ บางครั้งอะค่ะ คุณปิดใจหรือคุณปิดตัวไม่พบเจอใคร คุณก็จะไม่เจอเนื้อคู่นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ชีวิตคู่ก็อยู่ที่มือของคุณเท่านั้นเอง ไพ่อยากบอกอะไร โอ้ยดูสิ มังกรเขาบอกว่าสิ่งที่คุณมีอยู่นะคะ ก็คือให้รักษาให้ดีอ่ามีทรัพย์สินมีเงินทองหรือมีทรัพย์สมบัติอะไรก็ตามแม้แต่ความรู้ก็ตามนะคะ ก็จะต้องเก็บเอาไว้อ่าอย่าปล่อยให้แบบเป็นแบบลืมไปไอ้ที่เคยเรียนรู้มาลืมในส่วนของบทเรียนอะไรต่างๆ อย่างนั้นนะคะ รวมถึงทรัพย์สินที่ได้มาก็ตามนะคะ จะต้องเก็บให้อยู่เท่านั้นเองนะคะ นี่คือในส่วนของกองที่สองค่ะ ค่ะเรามาเริ่มต่อในส่วนของกองที่สามค่ะ กองที่สามนะคะ ในเรื่องของการเงิน โอ้โห นี่ จริงๆเพิ่งยังไม่ได้แกะฟอยล์ <laughs> การเงินนะคะ ในส่วนของเอ่อท่านที่ได้กองที่สามนะคะ ก็เหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะแบบว่าได้เงินได้ทองนะคะ เนี่ยดูซิเหรียญหมุนหน่อย เหรียญหมุนหน่อย หมุนไหมเนี่ย <laughs> มีโอกาสได้เงินได้ทองนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบว่าทำงานเกี่ยวกับเด็กก็ได้นะ หรืออาจจะค่อยๆเริ่มเติบโต ค่อยๆพัฒนานะคะ ในเรื่องของการเงิน ก็ถือว่าดีนะคะ มีความสุขนะคะ นี่เหรียญหมุนเหรียญหมุน ดอกไม้ดิ ดอกไม้ เมื่อกี้เห็นดอกไม้มันนี่ได้ <laughs> ไว้เดี๋ยวค่อยไปแกะฟอยล์ โอเคค่ะ ในเรื่องของการงาน การงานนะคะ ก็มองว่า เรียกว่าได้โอกาสก็ได้นะ หรือมีแบบผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงกว่าจะได้อะไรมา มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีเฮ้ย เราได้รับความรัก เราได้รับโปรเจกต์ เราได้รับงานมาเลย เออ ส่วนหนึ่งก็คืออาจจะต้องแบบผจญก่อนนะคะ พอหลังจากทำ หลังจากเรียนรู้ อ่ะ อาจจะมีคนมาช่วยหรือมีเป้าหมายหรือมีแรงต่างมาให้ ในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับแบบว่าคุยกันคนละเรื่อง คุยกันไม่เข้าใจ รู้สึกเหมือนแบบมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้เหนื่อยบ้างปวดหัวบ้างนะคะ ส่วนท่านที่ยังโสดนะคะ ก็มองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณคิดต่างจากคนอื่น คุณรู้สึกว่าการอยู่ร่วมกับคนอื่น หรือบางทีการเรียนรู้ที่จะแบบว่าใช้ชีวิตร่วมกันอะไรเงี้ย บางทีมันอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไง เออ คุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียวมันอาจจะสบายกว่า มีความสุขกว่า เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคือคุณแบบก็อาจจะมีความคิดที่แปลกแหวกแนวจากคนอื่นก็ได้นะคะ ถ้าอยากบอกอะไร ถ้าอยากบอกเห็นปะ คุณยังมีความพัฒนา มีโอกาสเติบโต มีโอกาสที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เสมอนะคะ เพียงแต่ขอแค่คุณแบบว่ามีจุดมุ่งหมาย มีเป้าหมายเนาะ หรืออาจจะไปไหว้พญานาค หรืออะไรที่แบบเสริมดวงก็ได้ ถ้าเกิดใครอยากทำอะไรเพิ่มก็อาจจะหมายถึงว่าทำเกี่ยวกับพวกซุ้มประตู ทำ เอ่อ ทำบุญด้านกำแพงอะไรพวกนี้ก็เสริมดวงได้เช่นกันนะคะ ในส่วนของกองที่สามค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของกองสุดท้ายคือกองที่สี่ค่ะ พึ่งก็เลือกกองนี้นะคะ นี่ โอ้ยเหรียญหมุน เหรียญหมุน เพิ่งเล่นเห็นไหม เห็นไหม หมุนไหม หมุนไหม จริงๆมันต้องไปซื้อมันต้องแกะพลาสติกที่แปะหน้าไพ่ออกอะมันเป็นไพ่สามมิติ อืม ค่ะในส่วนของการเงินอ่าการเงินถือว่าโอเคเลยนะมีโอกาสได้โชคได้ลาภก็เออเดี๋ยวเพิ่งจะถูกสลากออมสินรางวัลที่หนึ่งงวดนี้นะคะเพื่อนๆ <laughs> มีโอกาสได้โชคได้ลาภได้ของกินของฝากของใช้ทุกอย่างได้หมดนะคะหรืออาจจะได้ในส่วนของการเรียนรู้แล้วเพื่อเป็นแบบว่าการเพิ่มสติปัญญาใหม่ๆก็ได้เหมือนกันค่ะ ในเรื่องของการงาน เออไม่บอกเพิ่งห้าเหรียญค่ะห้าเหรียญจริงๆเนี่ย เออคือแหมพระพิฆเนศเนาะท่านจะแบบว่าเป็นไพ่แบบคนยากจนมันก็ไม่ใช่จริงๆห้าเหรียญมันก็หมายถึงว่าการที่ว่าเราอาจจะแบบรู้สึกว่าเออใช้เงินเก่งก็ได้เป็นช่วงของการที่ว่าช่วยเหลือคนที่ได้โอกาสก็ได้เรียกว่ามีก็มีด้วยกันแย่ก็แย่ด้วยกันแล้วก็สามารถที่จะแบบว่าไปไหนก็ไปกันอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเห็นปะท่านก็มีแบบว่าอยู่ด้วยกันนะเนาะในเรื่องของการเงินการทองหรือในเรื่องของการรอจังหวะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเออก็เป็นช่วงที่แบบว่าการงานอาจจะรู้สึกแบบว่านิ่งๆเออทำงานอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ค่อยคุ้มกับเงินอ่ะก็ได้หรือบางทีได้เงินน้อยจากช่วงการทำงานช่วงนี้หรือได้เงินแบบว่ายิบยิบย่อยๆอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยนะคะดังนั้นช่วงอาทิตย์หน้าอาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าต้องแบบพยายาม save save เรื่องเงินนะคะเออแล้วก็อาจจะถ้าทำบุญทำทานก็เน้นในเรื่องของตรงเนี้ยคนที่เขาแบบว่าเดือดร้อนคนที่เขามีปัญหาทำตามกำลังนะคะไม่จำเป็นว่าเฮ้ยทำทีเป็นร้อยทำทีเป็นพันไม่จำเป็นเลยนะทำตามว่าเราทำแล้วมีความสุขเราทำแล้วแบบไม่เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่นนะคะ ในเรื่องของอ่าความรักนะคะสำหรับท่านที่ยังมีคู่ก่อนเนาะท่านที่มีคู่อาจจะรู้สึกเหมือนกับแบบว่าเฮ้ย เหมือนมีเรื่องอะไรที่แบบอยู่ดีพูดกระทันหันมีเรื่องอะไรที่แบบรู้โดยไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับแบบฟ้าถล่มไงรู้สึกเหมือนเฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอเฮ้ยเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอไม่เคยรู้เลยอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นนะคะส่วนท่านที่ยังโสดนะคะก็อาจจะแบบว่า อยู่ดีก็แบบมาไม่ทันตั้งตัวอ่าหรืออาจจะหมายถึงว่าอยู่ดีๆแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ย แบบว่าโสดดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะเห็นคนมีคู่แล้วแบบว่ามีเรื่องอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะการมีคู่แล้วเป็นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะคะเพราะจริงๆมันเพราะจริงๆอะไพ่มันแปลในแง่ลบด้วยซ้ำเนอะถ้าฟ้าถล่มแล้วแบบเห็นปะเออแต่ผึ้งอะก็พยายามตีทั้งแง่บวกและแง่ลบได้ถูกต้องไหมคะไพ่จริงๆมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยมันจะต้องแบบแปลในแง่ลบอย่างเดียวอ่าแล้วก็ไพ่อยากบอกอะไรนะคะไพ่อยากบอกนี่สอนโอ้สอนอะไรสอนอะไรสอนอะไร สอนกุหลาบ <laughs> อ่ะงั้นแสดงว่านี่คุณดูสิยิงไปที่อะไรโอ้โหอาจจะเจอเนื้อคู่กระทันหันก็ได้นะเนี่ยหรืออยู่ดีแฟนมาเซอร์ไพรส์อะไรกระทันหันสำหรับคนที่มีคู่นะคะอ่าก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะเป็นนิมิตหมายที่ดีเขาบอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างมาจากที่คุณกำหนดเองทุกสิ่งทุกอย่างมาอยากอย่างที่แบบว่าคุณนะคะอยากให้เป็นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบว่าการใช้ชีวิตการดำเนินอะไรต่างๆถ้าเรามอบดอกไม้ให้คนอื่นเราก็จะได้ดอกไม้กลับมาถ้าเรามอบพริกไปให้ พริกนั้นก็จะกลับมาหาเราอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฟังสนุกสนุกเนาะ ผึ้งก็เอ่อมองว่าเป็นแนวทางมากกว่านะคะ ถ้าท่านสนท่านไหนสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้นะคะ ที่เพจ YouTube ติ๊กต๊อก ดูดวงผึ้งน้อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ นี่นี่เมื่อวานอวด เพิ่งแต่งองค์เทพเพิ่มเห็นปะพระพิฆเนศ <laughs> ก็แหมอยากให้มันแบบว่ามีสีสันแหมพระพิฆเนศของเราอะจริงๆจะแต่งครบทุกองค์แหละแต่ว่าใจเย็นๆก็ต้องร่ำต้องรวยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันนะ สวัสดีค่ะ